กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันหนึ่งเคยเนาะและสล็อต Channel ครับในรอบนี้เรามาเล่นในรอบโกไทม์กันเพื่อนครับเออเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงนะในกลุ่มโกไทม์ของเราใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมบอกหมดไว้นะจะมีการแจ้งเกมสามค่ายครับเพื่อนครับ พี จี Joker Pragmatic ค่ายละสี่เกมเนาะในรอบนี้เรามาเล่นอย่างที่บอกเนาะในรอบโกไทม์ครับเพื่อนครับเกมมาจองเวหนึ่งนะมันอยู่ในรอบโกไทม์รอบนี้ครับเพื่อนครับอ่ะแล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกบอกว่าเกมมาจองเวหนึ่งมาดีครับเพื่อนครับพี่บังก็บอกมาดีเนาะแล้วก็พี่คิงก็บอกมาดีครับเพื่อนครับเออนี่มาจองเวหนึ่งก็มาครับเพื่อนครับนี่ประมาณนี้ฮะกับกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับเป็นช่องนี้เป็นช่องใหม่นะอ่ะเดี๋ยวไปทดลองกันเลยฮะกับมาจองเวหนึ่งในรอบโกไทม์กันเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่สามร้อยแปดสิบแปดบาทเนาะเดี๋ยวผมขอมาเริ่มที่ bet บาทครับเพื่อนครับสามสิบหมุน auto เนาะ อ่ะก็เป็นการเขาเรียกอะไรเคลียร์หน้ารายครับเพื่อนครับถ้าแบบใครที่แบบติดตามผมอยู่บ่อยๆเนาะก็จะเห็นนะว่าผมหลังๆมานี้ผมก็จะเริ่มจาก bet บาทก่อนครับเพื่อนครับเป็นการแบบเหมือนเคลียร์หน้ารายไปก่อนฮะแต่อย่างเดียวครับเพื่อนครับ เริ่มเขาเราเขาเรียกอะไรเราเคลียร์หน้าลายที่ bet บาทเนาะอย่าให้มันเข้าฟรีครับเพื่อนครับ ถ้ามันเข้าฟรีใน bet บาทก็คือมีโอกาสที่ว่าเวลาเราขึ้น bet สูงๆมันจะไม่เข้าฟรีหรอกครับเพื่อนครับลองดูฮะ ภาวนาอย่างเดียวครับเพื่อนครับอย่าให้มันเข้าฟรีอย่างเดียวฮะก็ถือเป็นการเคลียร์ไปฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ bet เนาะ โอเคมาเพื่อนมา อย่างเดียวฮะอย่าเข้าฟรีเด้อเพื่อนเออ ลองดูฮะถ้ามันไม่เข้าฟรีใน bet บาทแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆไล่แล้วมันมีโอกาสเข้าหรือเปล่าเนาะ อ่ะโอเคใกล้จะหมดน่าจะไม่มีเข้าฟรีครับครับ มาเพื่อนก็เลยกันมาเคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะ เออ โอเคสองหมุนสุดท้ายหมดฮะมาเพิ่มเลยครับครับ bet สามฮะจัดไป สิบหมุนครับครับ โอ้โหพอแบบสลับสิบหมุนสิบมันน่าจะไม่ค่อยหมุนเนาะไม่ค่อยคำนวณไม่ใช่แค่ไม่ไม่หมุนดิ โอ้ยอักษรเขียวหมับคอยเพื่อนโอ้โหน่าจะต่อเนื่องหน่อย เออ bet ต่ำๆนี่จริงเหมือนที่เคยบอกเสมอฮะเข้าฟรีมาก็แบบไม่ค่อยคุ้มเนาะ การแตกมาก็แตกนิดๆหน่อยๆเนาะเออ อ่ะต่อเนื่องครับเพื่อนครับผมขึ้นมา bet ห้าเป็นสามสิบหมุนเนาะสลับไปครับเพื่อนครับ bet สามสิบหมุน bet ห้า สามสิบหมุนครับเพื่อนครับ bet ห้าถ้าเข้าฟรีก็ยังพอได้เนาะเอาจริง ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ได้ดีฮะแต่ถ้ามาเข้าฟรีใน bet สิบอะไรเงี้ยเป็นต้นไปก็โอเคครับใช้ได้เนาะ ลองดูฮะสวยเพื่อน โอเคแหมโอ้ยสวยโคตรหมับไฟเพื่อนโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับ อืมเอาเรื่องเพื่อนเออถือว่าได้เคลียร์หน้าลายไปใน bet บาทครับเพื่อนครับอ่านี่ก็แตกนอกมาใน bet ห้าฮะสองร้อยหกสิบเก้าบาทครับเพื่อนครับ ถือว่าใช้ได้เลยเนาะเออแล้วก็เรามาเล่นในรอบโควทามด้วยครับเพื่อนครับ มาลองดูฮะ เล่นกันไปยาวๆฮะดูซิว่ามันจะเข้าใน bet ไหนครับเข้าฟรีเนาะโอ้โหดูดิ เชี่ยเราวายลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับแต่ก็แตกนอกมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทฮะโอ้โหแม่ง ถือว่าใช้ได้เลยครับเพื่อนครับเรามีแบบไปเคลียร์หน้าลายใน bet บาทก่อนเนาะอย่างที่บอกครับเพื่อนเพื่อนๆแบบเอาไปปรับใช้ได้เนาะผมคิดว่าการเคลียร์หน้าลายใน bet บาทก็มีโอกาสให้การคำนวณใน bet ต่อต่อไปมันสูงขึ้นเนาะสำหรับผมนะก็ไม่รู้ครับเพื่อนครับก็เอาไปทดลองกันได้ครับถ้ามันดีไม่ดีไงก็บอกกันได้เนาะจริงๆคอมเมนต์มาได้ครับเพื่อนครับลองดูฮะอ่ะเจ็ดหมุนหกหมุนครับเพื่อนครับ มันจะเข้าฟรีมาใน bet ไหนนะเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปเนาะเดี๋ยว สักเอ่อเพิ่มเป็น bet หกดีกว่าเนาะ แล้วก็เล่นสิบหมุนฮะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยสามสิบหมุนครับเพื่อนครับ กระโดด bet ทีนึงก็สลับ auto เนาะ มาครับเพื่อนครับ มา ปรับเป็นหก bet หกฮะ สิบหมุนเนาะมา ลองดูครับเพื่อนครับ ถ้า bet หกยังไม่โอเคก็ไม่เข้าก็เดี๋ยวก็เพิ่มเป็น bet สิบเลยครับเพื่อนครับสามสิบหมุนเนาะโอ้ยสวยดิมาคอยเพื่อสวยต่อเนื่องไป อือขาดห้าจุดช่องหนึ่งครับเพื่อนครับ โอ้ย แม่ยังแบบไม่เข้าฟรีเลยเนาะมาเพื่อนครับ bet สิบสามสิบหมุนฮะ ไปเพื่อนขอคำนวณมันหนักๆฮะแตกนอกไปสักรอบโอ้โห scatter มาสองตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับ มึงมาสองตัวบ่อยๆนี่คือจริงๆมีโอกาสเข้าฟรีได้รับได้แล้วบ้างเนาะจริงๆโอ้โหอักษรจีนแดงเพื่อนเอ๋ยไม่ยอมลงมาครับเพื่อนครับ หาจุดเพื่อนโอ้โหเป็นกรอบรูปแทนสวยยังพอได้กินบ้างนะเพื่อนครับ อ่ะแม่งเริ่มดูดครับเพื่อนครับสองตัวมึงมาทำไมเว้ยสองตัวกูขอสามเพื่อนฮัลโหล <laughs> อ้าวมาแล้วครับเพื่อนครับเออมาแล้วลูกช้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาเพื่อนครับเข้าเฟรมมาใน bet สิบฮะ ลองดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เนาะ ถ้าเกินห้าร้อยถือว่าแตกดีครับเพื่อนครับเออแต่ถ้าแบบต่ำกว่าห้าร้อยนี่คือแบบไม่แตกครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งว้าวยาวๆเลยครับเออคำนวณมาหน่อยเพื่อนสองขีดหมับเข้าไปเพื่อนเออสองสองขีดจีนแดง โอ้โหอักษรเขียวสวยงามครับเพื่อนครับ อือหือตัวแพงได้มาครับเพื่อนครับ โอ้ยขาดจีนแดงช่องสองไปครับเพื่อนครับ สี่ร้อยสามสิบสี่บาทฮะดอกนี้ได้ มากับไอตัวอักษรจีนเขียวเนาะเออตัวนี้แบบแพงครับเพื่อนครับ มาหกหมุนฮะสวยเพื่อนวายมาตั้งลำตั้งล็อกสั่นทำไมเพื่อนโอ้โหแม่งไม่สั่นสู้ไหวใช่ไหม ห้าหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ เกินห้าร้อยไหมฮะถ้าเกินห้าร้อยนี่ถือว่าโอเคครับเพื่อนครับเออน่าจะเกินครับเพื่อนครับดอกนี้หมับเข้าไปเพื่อสวยงามครับเพื่อนฮะ เอ้ยสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วเฮ้ยมึงสั่นทำไมวะเฮ้ยโอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบบาทอยู่ครับเพื่อนครับสามหมุนสุดท้ายฮะ โอ้โห สวยเพื่อนห้าขีดหมับเข้าไปเพื่อนมันต้องอย่างนี้สิสองจุดครับเพื่อนครับ จีนเขียวช่องสามโอ้โห ขาดอักษรจีนช่องสามครับเพื่อนครับ โอ้โห จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับห้าร้อยห้าสิบสี่บาทถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะฮะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดเนาะมันยังได้มากกว่าห้าร้อยครับเพื่อนครับ มาได้กำไรมาแล้วครับ ได้มา หนึ่งพันห้าสิบสอง บาทแล้วฮะโอ้โหถือว่ายังลายนอกก็ยังคำนวณอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเพิ่ม bet ดีกว่าครับเพื่อนครับลองดูเนาะ มันยังไม่สาแก่ใจครับเพื่อนครับ มา อุ๊สโอ้โห ยาวๆไปครับเพื่อนครับ เออ เอ้ยสวยงามดอกนี้เพื่อนสองขีดหมับเข้าไปโอ้โหสวยมีไว้ตั้งลำตั้งล็อกโอ้โหต่อเนื่องครับเพื่อนครับอือหือเบาไปนิดห้าสิบเอ็ดบาทครับเพื่อนครับ เพิ่ม bet เลยครับเพื่อนครับมา จัดไปต่อเนื่องครับเพื่อนครับ มันยังไม่สายแก่ใจเนาะ หนึ่งพันหกสิบสี่บาทนะแต่ถ้าจริง
东园一点红，
ถ้าผมให้ผมแนะนำเพื่อนๆเนาะ
二条，
โอ้โหถ้าแตกมาประมาณนี้ก็สามารถเลิกได้แล้วเนาะจริงๆก็กำไรแล้วครับเพื่อนครับ อย่างที่เคยบอกเสมอเนาะได้กำไรก็เลิกครับเพื่อนครับแต่ผมคิดว่ามันยังมีโอกาสคำนวณอยู่นะผมขอเล่นไปสักหน่อยแล้วกันครับเพื่อนครับ ลองดูเนาะมา bet ยี่สิบครับเพื่อนครับ ขอแตกนอกมางามๆหน่อยเพื่อนเอ๋ย โอ้โหสวยงามเพื่อนเอ๋ย อือหือเป็นชุดครับเพื่อนครับแหม ขาดอักษรจีนเขียวช่องหนึ่งอีกแล้วครับเพื่อนครับ แม่ตัวแพงของเราเนาะ โอ้โห scatter แม่งสองตัวสองตัวมาล่อมาล่ออยู่ครับเพื่อนครับ จริงๆมันน่าจะเข้าเนาะเข้าแบบ bet สูงอีกสักรอบนี่คือแบบน่าจะได้เลิกครับเพื่อนครับ เอ้ยโอ้โห แม่งหรือว่าจะดูดยับอีกแล้วครับเพื่อนครับ อ่ะไม่เป็นไรเรายังกำไรอยู่ครับเพื่อนครับถือว่ามันยังมาดีอยู่นะโอ้ยเป็นไงล่ะสวยครับเพื่อนครับเออมีคำนวณมีแตกมาอยู่นะ ไม่ได้แบบดูดหน้าเกลียดครับโอ้โหแม่งสองตัวสวยเพื่อนจีนแดงหมับเข้าไปโอ้โหขาดไวไปลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับหมับเข้าไปตัวหลังคาดอกนี้ ต่อเนี่ยโอ้โห คอมโบไม่สวยเท่าไหร่ว่ะแต่ได้กินตัวแพงเนาะถ้าแบบตัวแพงมาในตอนที่แบบคูณสามคูณห้าแล้วน่าจะแตกมากกว่านี้ครับเพื่อนครับมาลองเพิ่มดูครับเพื่อนครับ bet สามสิบต่อเนื่องไหมฮะ ขงจุ้งหมับเข้าไปเพื่อนสวย ต่อเนื่องมาโอ้โห ขาดช่องสองไปอีกแล้วครับเพื่อนครับไอชิบหายเอ้ย
二条，
มึงอย่าเพิ่งดูสิเพื่อน ขอเข้าฟรีหน่อยสักดอกครับเพื่อนครับ กูจะได้แบบเลิกเนาะ เอออ่ะกลับมาเหลือเจ็ดร้อยกว่าแล้วครับเพื่อนครับ ชิบหายละ เออ comeback มาหน่อยเพื่อนสวย งามๆไปโอ้โห อย่างที่บอกครับเพื่อนๆฮะถ้าสมมติว่าบางคนจะเลิกก็เลิกได้เลยเนาะแต่ผมคิดว่าขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าบางทีเหมือนมันไม่สุดอ่ะเออทุนมันสามสามสองสามร้อยครับเพื่อนครับ สามร้อยกว่าปุ๊บมันแตกพันผมสลับผมก็มันก็ ถ้าสักพันสามพันสี่อะไรเงี้ยโอเคพันห้าเงี้ยเลิกได้ครับเพื่อนครับสำหรับผมนะแต่บางคนก็ จริงๆพันหนึ่งก็ได้กำไรประมาณสักเจ็ดร้อยก็เลิกได้แล้วเนาะ มาขอกลับมา bet ยี่สิบอีกสักหน่อยครับเพื่อนครับ ลองดูฮะ bet ยี่สิบน่าจะแตกดีกว่า bet สามสิบเนาะเมื่อกี้เนาะ มาครับเพื่อนครับอุ้ย แม่งเหลือกูต้องวัดขึ้น bet สูงอีกแล้วครับเพื่อนครับชิบหายเอ้ยโอ้โหแม่งเริ่มดูดยับเหมือนกันครับเพื่อนครับ โอ้โห แม่งเอาเพื่อนเอาหน่อยสู้เขาเพื่อนสวย โอ้โห มีวายดอกนี้หมับเข้าไปเพื่อนสวยงามครับเพื่อนครับ เออแตกนอกมาอีกสองร้อยสิบสี่บาทครับเพื่อนครับเริ่มแบบกลับมาบ้างกลับมาบ้างเนาะ สวยงามมา ถือว่าเป็นรอบโกไทม์ด้วยครับเพื่อนครับถ้ามันคำนวณดีๆอย่างนี้แบบอย่างที่บอกเนาะ ไม่อยากจะหยุดครับเพื่อนครับจริงๆอยากได้ฟรีด้วยอย่างที่บอกนะถ้าแบบเข้าฟรีนำมาใน bet สูงมันน่าจะบึ้มบั้มซัมโบมากกว่านี้ครับเพื่อนครับ มาเจ็ดร้อยกว่าแล้วครับเพื่อนครับ เริ่มกลับมานิดๆหน่อยๆแล้วเนาะ โอ้โหแม่ง scatter สองตัวจริงๆมันล่อครับเพื่อนครับ ผมเดี๋ยวผมขึ้น bet สี่สิบดีกว่าเนาะ มา ลองดูครับเพื่อนครับ มา scatter จริงๆมันมาสองตัวแบบนี้นะมันมีโอกาสเข้าฟรีนะเหมือนที่ผมเล่นนะ โอ้โหดูดิสองตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับ มาขอปรับเป็น bet สี่สิบครับเพื่อนครับ ได้โปรดเถอะเข้ามาใน bet สี่สิบได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะเออ หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหชิบหาย ดูดเออจีนแดงดอกนี้หมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดโอ้โหแปดร้อยแล้วครับอือหือ โอเคครับเพื่อนครับเก้าร้อยสิบบาทโอ้โห แม่ง bet สี่สิบช่วยชีวิตแท้ๆครับผมเลิกดีกว่าเนาะไม่ฝืนต่อดีกว่านะเอออย่างที่บอกเสมอ จริงๆได้กำไรตั้งแต่แรกแล้วเราไม่เลิกครับเพื่อนครับแต่ได้มาตอนแรกก็พันหนึ่งเนาะพันกว่าๆนะอ่ะแต่นี้ถือว่าอย่างที่บอกครับพันห้าร้อยผมก็ถือว่าได้อยู่นะได้แล้วเนาะไม่ใช่ได้อยู่เรียกว่าได้แล้วเนาะเออก็มาเล่นในรอบโกไทม์นะครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์ก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักไว้เนาะถือว่าหน้ารายของมาจองเววันมาจองเวหนึ่งวันนี้นะก็คำนวณดีอยู่ครับเพื่อนครับอ่ะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ